ผู้ชายแบบนี้ไม่นอกใจคุณแน่นอน หนึ่ง ให้ความสำคัญกับคุณอย่างสม่ำเสมอ ผู้ชายแบบนี้นะคะ จะเป็นผู้ชายที่ชัดเจนมากๆ เป็นผู้ชายที่มีความเสมอต้นเสมอปลายมากๆนะคะ เขาจะติดต่อหาคุณ ส่งข้อความหาคุณ แล้วก็ไปมาหาสู่หาคุณอย่างสม่ำเสมอ และเวลาที่เขาไปไหนมาไหนนะคะ เขาจะบอกให้คุณรู้ล่วงหน้า เพื่อที่เขาอยากให้คุณสบายใจนะคะ ไม่ใช่ว่าเงียบหายไปเลยปล่อยให้คุณงงอยู่คนเดียวว่า เอ้ย เขาหายไปไหนนะ ปล่อยให้คุณต้องกังวลอยู่คนเดียวนะคะ ผู้ชายลักษณะแบบนี้จะเป็นผู้ชายที่มีความจริงใจมากๆเลย ข้อสองนะคะ เขามีคุณในแพลนชีวิตของเขาอยู่เสมอ ผู้ชายแบบนี้นะคะ เวลาที่เขาพูดถึงกิจกรรมอะไรที่เขาอยากทำหรือว่าสถานที่ไหนเนี่ยที่เขาอยากไป เขาจะมีคุณอยู่ด้วยในนั้น อย่างเช่น ฉันอยากไปเที่ยวที่นี่จังเลย สวยจังเลย ถ้าฉันไปกับเธอนะ ฉันคงมีความสุขน่าดูเลยนะ ผู้ชายแบบนี้นะคะ เขาอยากจะทำกิจกรรมกับคุณตลอดเวลา เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขามีความสุข เวลาที่เขาไปทำกิจกรรมกับเพื่อนหรือว่ากับครอบครัวเขาเนี่ย เขาจะชวนคุณไปด้วยเสมอนะคะ ข้อสองนะคะ ผู้ชายที่เขาเปิดเผยว่าคุณเป็นแฟน ข้อนี้พีคมากๆเลยนะคะ แสดงให้เห็นว่าผู้ชายคนนี้ชัดเจนจริงใจซื่อสัตย์กับคุณมากๆ เขาจะพาคุณไปแนะนำให้เพื่อนเขาได้รู้จัก เขาจะพาคุณไปแนะนำให้ครอบครัวเขาได้รู้จัก และเขานะคะจะโชว์ภาพของคุณนะคะใน Facebook ส่วนตัวเขา หรือว่าเวลาที่เขาไปไหนมาไหนนะคะ เขาจะแท็กชื่อคุณอยู่ตลอดเวลา แล้วก็กล้าโชว์ภาพคุณนะคะในหน้าจอโทรศัพท์มือถือเขานะคะ เขามีความซื่อสัตย์และผู้ชายแบบนี้ไม่นอกใจคุณแน่นอนค่ะ ข้อสี่นะคะ ผู้ชายที่ทำทุกอย่างเพื่อให้คุณมีความสุข แค่พูดก็มีความสุขแล้วใช่ไหมคะ ผู้ชายแบบนี้เขาจะทำทุกอย่างเลยนะคะ เพื่อให้คุณมีความสุข เพราะเขาแคร์ความรู้สึกของคุณ แล้วเขาก็จริงใจแล้วก็รักคุณ ถ้าเขาคิดว่าเขาจะเผลอนอกใจคุณเนี่ย เขาไม่ทำแน่นอนนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้คุณเสียใจ ข้อห้านะคะ ผู้ชายที่ไม่โกหก ผู้ชายแบบนี้นะคะ เขาจะเป็นคนที่พูดตรงๆ จริงใจ แล้วก็เปิดเผยเวลาที่เขาทำอะไรผิดเนี่ย เขาก็จะกล้าบอกคุณ แต่ถ้าผู้ชายที่โกหกนะคะ คุณสามารถที่จะจะจับพิรุธได้อยู่แล้วล่ะว่าเขาโกหกให้คุณเนี่ยเชื่อเขา ดังนั้นคุณเป็นแฟนคุณจะรู้ได้เลยว่าผู้ชายคนนี้พูดโกหกหรือว่าไม่พูดโกหก และนี่ก็คือนะคะ วิธีการที่จะเช็คว่าแฟนที่คุณคบอยู่เนี่ยเป็นคนที่ซื่อสัตย์กับคุณหรือเปล่านะคะ ถ้ามีตามข้อที่คุณนุชกล่าวมาเนี่ยเขาไม่นอกใจคุณแน่นอนนะคะ ลองเช็คดูนะคะ